สวัสดีเจ้า วันนี้เมนูแกงเห็ดซางเนาะ ไปเซาะมาแต่เจ๊ากับป้อนะเจ้า อ่า เซาะเห็ดมาก็ต้องแกงเห็ดละเนาะ วัตถุดิบเฮาก็มีเห็ดซางนะเจ้า อ่า เครื่องแกงก็มีหอมแดง กระเทียม พริกนะเจ้า จะเป็นพริกแห้งก็ได้นะเจ้า ก็มีกะปิ มีปลาร้านะเจ้า อันนี้ปลาร้าต้มสุกเนาะ แล้วก็จะมีชูรสเจ้า รสดีเนาะ และที่ขาดบ่ได้เครื่องเคียง อันนี้ก็คือผักแคนะเจ้า หรือใบชะพลูนะเจ้า อันนี้เราก็มาเตรียมเครื่องแกงเนาะ ก็ใส่กระเทียมลงไป หอมแดงหรือหอมบัวลงไปนะเจ้า แล้วก็โขลกให้เข้ากันก่อนเนาะ ตำหอมมันละเอียดจ้านะเจ้า ตำลงไปก่อน แล้วก็ใส่พริกลงไป จะเป็นพริกหนุ่มหรือพริกแห้งก็ได้นะเจ้า ได้ทั้งสองแบบเนาะ แต่แกงเห็ดส่วนใหญ่จะใส่พริกหนุ่มเนาะ ก็โขลกเข้าไป โขลกละเอียดแล้วเราก็ตามด้วยกะปินะเจ้า ใส่กะปิแล้วก็ปลาฮ้านะเจ้า ไผมักนักก็ใส่นัก ไผมักน้อยก็ใส่น้อยเนาะ อ่า แม่ใส่ไปสองสามช้อนเลยเจ้า อันนี้ปลาฮ้าต้มสุกเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อันนี้ก็ใส่รสดีใส่ลงไปเลยนะเจ้า พร้อมกันไปเลยเนาะ ถ้ายังบ่ใส่ก็ค่อยไปใส่ในหม้อก็ได้เจ้า แล้วแต่สะดวกเนาะ ไผมักนักก็ใส่นัก ไผมักน้อยก็ใส่น้อยนะเจ้า อันนี้ก็ผงชูรสนะเจ้า เติมไปเพื่อเพิ่มรสชาตินะเจ้า ให้มันนัวยิ่งขึ้นเนาะ ใส่นักนัวนัก ใส่น้อยนัวน้อย อันนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันเสร็จเครื่องแกงเนาะ อันนี้เราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบเราก็คือเห็ดนะเจ้า จะฉีกเป็นชิ้นๆก็ได้ หรือว่าจะซอยแบบอ่อนๆก็ได้นะเจ้า เป็นชิ้นมันก็ใหญ่ไปเนาะ อันนี้ก็มาเสร็จแล้วก็มาจุดเตานะเจ้า น้ำเดือดน้ำร้อนแล้วก็เทพริกแกงลงไปนะเจ้า อันนี้ก็ล้างครกใส่ลงไปเลยนะเจ้า มันจะล้ำๆนะเจ้า น้ำล้างครกนี่ อ้าว เทลงไปเลย ส้ม อ้าว ทีนี้ก็รอน้ำเดือดสักกำก็ใส่เห็ดลงไปนะเจ้า อันนี้เราล้างค่ะช่วยเรียบร้อยละ อ้าว ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไปเราก็รอเปิ้นเดือดเนาะ ใกล้สุกแล้วเราก็มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางเกลือก็ใส่เกลือลงไปนะเจ้า จางชูรสก็ใส่ชูรสลงไปนะเจ้า จางอะหยังก็แท่งได้นะเจ้า อันนี้ก็มาชิมดูนะเจ้า ถ้ารสชาติได้แล้วก็ใส่ผักแคได้เลยนะเจ้า หรือใบชะพลูนะเจ้า ฮ้องมาเหมือนกันเนาะ คนเหนือฮ้องผักแค อันนี้ก็มาคนให้ผักแคสุกก็ตักใส่ถ้วยใส่จานได้เลยนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อันกับแม่ตัวเนาะ ใครมีอะหยังแบบจะแนะนำหรือว่าให้ปรับปรุงอะหยังก็ฝากใต้คอมเมนต์ไว้ไว้ได้เลยนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ตัวอีเจ้า สวัสดีเจ้า อันนี้ก็สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนะเจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไปเจ้า บ๊ายบาย.